วันนี้เดินขึ้นดอยนะเจ้า เพราะว่ามอเตอร์ไซค์มาบ่ได้เจ้าฝนมันตกเนาะถนนมันจะลื่นเจ้า อันนี้คือเป็นวิวข้างทางระหว่างทางที่เดินไปที่ไร่ของเงื้อๆนะเจ้า นี่บางส่วนเปิ้นก็ปลูกกันไปแล้วนะเจ้าเข้าเปิ้นก็เริ่มใหญ่ละ นี่เจ้า นี่คือข้าวไร่นะเจ้าข้าวที่ปลูกบนดอย เนี่ยอันนี้ของคนอื่นนะเจ้าไม่ใช่ของเงื้อๆเตี้ยของเงื้อๆยังบ่ถึง อันนี้เป็นปลูกมาได้เป็นเดือนแล้วนะเจ้าหญ้าก็เริ่มขึ้นละ เราต้องเดินตามทางนี้ขึ้นไปเจ้า เวลาหน้าฝนมาทางก็ลำบากนะเจ้าดูที่เป็นร่องๆนี่มันคือน้ำ เวลาฝนตกน้ำมันก็ ไหลลงมาเตยร่องนี่นะเจ้า คนที่จะขับขึ้นไปได้นี่คือ คนที่เก่งมากๆ สำหรับง่ายๆนี่หมดปัญญาจะเอาขึ้นมาได้ละ ต้องใช้วิธี เดินขึ้นนะเจ้า สวัสดีเจ้าเงื้อเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือนะเจ้า วันนี้เงื้อพาขึ้นดอยค่ะดูข้างหลังเจ้าเห็นแต่ภูเขานะเจ้านี่ ภูเขางามๆ อ้าวเจ้า วันนี้พาขึ้นดอยมาแอวดอยมาเยี่ยมชมไร่ข้าวนะเจ้าที่ได้ปลูกไปตอนอาทิตย์ที่แล้วนะคะประมาณวันเสาร์ จนถึงวันนี้ก็จะอยู่ประมาณ10 กว่าวันแล้วเจ้า ข้าวน่าจะเริ่มออกแล้วเจ้าเดี๋ยวง่ายๆจะพาไปพอแล้วก็วันนี้ก็จะพาไปดูกิจกรรมที่จะทำนะเจ้าว่ามีอะไรอย่างพองตีเงื้อง่ายวันนี้เนาะ เดี๋ยวตัวไปพอเงื้อง่ายเลยเจ้าเดี๋ยวจะพาไปพอนะเจ้า นี่เจ้าเงื้อง่ายมาถึงสวนที่ไร่ของเงื้อง่ายแล้วนะเจ้า แต่ว่าก่อนจะไปดูข้าวเดี๋ยวเราจะ นี่วันนี้ซื้อ <laughs> โอ้ซื้อมาหลายอย่างเลยเจ้า แตงโมแตงกวา เนาะ แล้วก็มีข้าวโพดหวานนะเจ้ามีทั้งพันธุ์ข้าวโพดหวานมีทั้งข้าวโพดข้าวเหนียวนะเจ้าที่ง่ายๆจะเอามาปลูกที่ไร่ในวันนี้นะเจ้า ตรงนี้เจ้าพนักงานปลูกกันรออยู่แล้วเจ้า <laughs> มากับคุณแม่นะเจ้าวันนี้ จะปลูกอะไรอย่างก่อนดีแม่ เอาแตงโมก่อนเนาะแตงโมข้างในสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีแตงโม สีดำเม็ดสีดำ นี่นะสีดำโอ้ยร่วงหมดแล้ว นี่ เปิ้น ดูรูปภาพแล้วน่ากินขนาดเลยเจ้าข้างนอกสีดำข้างในสีแดงเจ้าวันนี้ง่ายๆจะลองเอามาปลูกนะเจ้าจะเอามาปลูกตรงพื้นที่ที่ว่างเจ้าที่มันปลูกข้าวบ่ได้เพราะว่ามันชันมากนะเจ้าปลูกข้าวบ่ได้ก็เลยจะต้องเอาแตงโมมาปลูกนะคะ นี่ เดี๋ยวถ้าแตงโมออกแล้วเดี๋ยวง่ายๆจะเอาไปขายเจ้าใครอยากได้สั่งจองล่วงหน้าได้นะเจ้า มีหลายพันธุ์ค่ะ พันธุ์ข้าวโพดหวานก็มี สั่งซื้อ พันธุ์แตงไทยก็มีนะเจ้าแตงไทยนี่ทางบ้านง่ายๆเป็นห้องว่ามาแตงซุกเจ้า นี่ข้าวโพดข้าวเหนียวก็มี โอ้ถ้ามันออกมาทุกอย่างนี่ กินก็อิ่มเจ้าแล้วก็ได้ขายตัวนะเจ้าไปเดี๋ยวงับจะไปปลูกแล้วนะเจ้าไปพอกันปลูกเลย ไปดูคุณแม่ปลูกนะเจ้า คือว่าเดินขึ้น มันชันนะเจ้าจะต้องค่อยๆเดินเนาะ ต้องใช้เทคนิค <laughs> เทคนิคตัวไผ่ตัวมันเจ้าเวลาเดินขึ้นดอย นี่แตงกวาก็เริ่มออกแล้ว นี่เจ้า ที่ไร่ที่ง่ายจะพามาดู จะมีสองที่อันนี้พามาดูที่แรกก่อนเนาะ มีไก่เจ้าไก่ป่า โอ้ บอกว่ามันจะจิกกินข้าวเงื้อเสี่ยงมดอย่างละก้า เนี่ยเจ้า ไปดูข้าวกันดีกว่าเนาะเพราะว่าไก่ป่าเดี๋ยววันหลังต้องบอกพ่อมาดักแล้วเจ้า นี่ข้าวออกแล้วเจ้า10วัน โอ้เริ่มออกเริ่มเห็นเป็นแถวแล้วเนาะ นี่เจ้าเข้า ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจเจ้าเข้าออกงามอยู่เจ้า เริ่มออกแล้ว งามงามงาม ข้าวบนดอย อ้าวอันนี้เห็นเป็นแถวแล้ว นี่ ตอนนี้เห็นแบบว่าลำไรลำไรเนาะแหมสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นี่ก็จะเขียวแล้วเจ้า มาถึงที่สวนแล้วนะเจ้านี่ข้าวก็ออกงามขนาดเลยเจ้า โชคดีตรงที่ว่าพอเวลาเราปลูกข้าวเสร็จแล้วก็ฝนตกมาลงมาใส่พอดีเลยเจ้ามันก็เลยยังให้ข้าวงาม แต่ว่าโชคร้ายคือมีไก่ป่าเยอะมาก โอ้ไก่เวลาไก่ป่ามันมานี่มันก็จะมาไล่จิกกินเม็ดข้าวที่มันหล่นลงไปแล้วมันก็จะเคลียร์เวลามันเคลียร์เสร็จมันก็จะย่างให้ต้นข้าวของเขาเสียหายนะเจ้าถ้ามีมาเยอะๆแบบนี้ต้องบอกให้คุณพ่อมาจัดการ เดี๋ยวให้คุณพ่อมาจัดการกับไก่ป่าก่อนเนาะวันนี้ ยังดีนะเจ้าที่ขึ้นมาอันบ่ฮู้หรอว่ามันมีไก่ป่าเยอะขนาดนี้โอ้ มีเยอะมากเลยมีเป็น10ตัวเลยเจ้าเสียดายที่มันอยู่ไก่ไปหน่อยหนึ่งมันทายให้พอบัดตันนะเจ้าอันก็จะได้หันไก่ป่าบินแล้วเนาะ เจ้าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวง่ายจะพาไปดูแหมที่หนึ่งเจ้าที่ที่สองไปดูว่ามันจะงามเหมือนกันก็แต่ว่าที่ที่สองนี่ปลูกก่อนนะ ปลูกไปได้ประมาณ3อาทิตย์แล้วเจ้าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะเจ้า ตรงนี้ก็เป็นแหมที่หนึ่งเจ้าตีปลูกไว้เนาะเพราะว่าของง่ายจะมี2ที่นะเจ้าตรงนี้ก็เนื้อที่ประมาณ5ไร่นะเจ้าตีปลูกเข้าไว้เนาะข้าวก็เริ่มออกเหมือนกันหมดแล้วเจ้า มันก็จะไล่ๆกันเนาะ1อาทิตย์2อาทิตย์ เจ้าวันนี้ <laughs> พามาชมสวนมาชมไร่ข้าวนะเจ้า ข้าวก็งามอยู่นะเจ้าวันนี้ แต่ว่าข้าวก็งามหญ้าก็งามเจ้าจะต้อง รีบมาเอาหญ้าแล้วเจ้าบ่อันจะบ่ได้กินข้าวนะเจ้า ดูละก็เหนื่อยเจ้ามันก็จะเหนื่อยช่วงนี้แล้วเจ้าช่วงที่จะต้องมาเอาหญ้าเข้าเนาะเพราะว่า หญ้านี่มันจะต้องค่อยๆถางค่อยดายหญ้านะเจ้ามันจะเอาแบบ ใช้เครื่องตัดหญ้าบ่ได้นะเจ้า ก็ต้องทนเจ้าเหนื่อยก็ต้องทนเนาะในเมื่อที่คุณตัดสินใจที่จะมาอยู่แบบนี้แล้ว ก็ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำไปก็มีความสุขเจ้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย